ซีกีซีซีซีสกอร์เท่าไหร่ครับตอนนี้
แล้วก็ดับเบิลเฮดแปด
อันนี้คือเฮียอะไรวะเนี่ย อุ้ยเสกให้เป็นส่งระเบิดให้ไอ้เฮียก๊อปปี้ตัวทำให้ขาวเฮียเฮียเฮียลูกไก่ขอบคุณครับไอ้สัตว์
บุกกูบ้างมันไม่บุกบ้างวะ
เฮ้ยเราทำลุงก่อนน้องน้อง
มันหนี
เดี๋ยวบอกเอาเอาเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเอาเอาเอาเป็นเหี้ยอะไรอ่ะคุณเดี๋ยวระเบิดคืออะไรวะ เดี๋ยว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 ลุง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 โอเค อ่ะโชคดี โชคดีโชคดี
ลูกไก่มีอะไรให้เล่นเยอะเลยอ่ะมึงดูดิขาอ่อนแรงคือเฮียอะไรอ่ะ
เอา
ขาอ่อนอ่อน
เฮียดำพวกเรา
อ่านพวกพี่ชายส่งอ่านมา
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ตลกลุงไม่ตลกเก๋าอย่าตลกเก๋า
อ่ะไปทำงาน
ทับลิงตายเฮ้ยกูชนลิงตาย
เอ้ยสัตว์มึงชนลิงตายกูเนี่ยแหละลิงไม่ได้เล่นเลยเนี่ยเออ เออ ยืนเฉยแล้วนะโอเค ว่าไม่ใช่แล้วล่ะลุงเป็นตำรวจลุง ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ลุง ลุงเป็นผู้พิทักษ์